รูปทรงเมาส์ตัวนี้คุ้นๆไหมครับ นั่นแหละครับ เมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์โคลนอีกแล้วนะครับ แต่มันจะมีความสามารถเทียบเท่ากับตัวที่มันโคลนไหมนะครับ คลิปนี้ผมมีคำตอบครับ ขอเชิญพบกับรีวิว Incott GHERO ครับ สวัสดีครับ ppd Channel ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับเมาส์จากแบรนด์จีนอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเมาส์โคลนอีกแล้วนะครับ เมาส์ตัวนี้จากแบรนด์ Incott ครับถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะเป็นเครือเดียวกับของ Iron Cat นะครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้ชื่อ GHERO ครับ ซึ่งเขาจะมี 2 รุ่นนะครับ GHERO แล้วก็ GHERO Pro ตัวนี้เป็น GHERO ตัวปกตินะครับ ก็จะมีแบตที่น้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอออกตัวก่อนเลยว่าเมาส์ตัวนี้ครับผมมีข้อมูลน้อยมากนะครับ แล้วก็รีวิวจากต่างประเทศก็ไม่มีนะครับ เผลอๆที่ผมรีวิวเนี่ยอาจจะเป็นรีวิวแรกของโลกเลยก็ได้นะครับ ผมหาข้อมูลไม่เจอจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดข้อมูลมันผิดพลาดอะไรก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มันเป็นภาษาจีนหมดเลยครับ ไม่มีภาษาอังกฤษเลยทำให้ผมยากต่อการทำคลิปมาก ซึ่งคลิปนี้ครับผมก็อยากจะอธิบายเรื่องของรูปทรงแล้วก็feeling การเล่นดีกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็นข้อมูล โอเค ไปดูของในกล่องกันครับ ของในกล่องมีประมาณนี้นะครับ จริงๆ 2 ตัวนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าของในกล่องนะครับ เพราะว่าเขาจะให้มาแยกนอกกล่องนะครับ มันไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับคือตัวเมาส์ครับ นี่ GHERO นะครับ ตัวเมาส์ก็มีให้เลือกหลายสีนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับของ Vaxee NP01S เลยนะ ตัวนึงก็มีให้เลือกหลายสีเหมือนกัน สายเคเบิลครับ หัว A to C ครับ พร้อมกับ dongle ต่อขยายสัญญาณแล้วก็ receiver ครับ แล้วก็สายเคเบิลตัวนี้หัวเชิดด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสีที่ผมชอบมาก แล้วก็ผมไม่เรียกว่าเป็นคู่มือแล้วกัน เพราะเขาไม่ได้บอกอะไรเลยครับ แล้วก็feet เมาส์ครับ ซึ่งให้มาชิ้นเดียวตรงเซนเซอร์ <laughs> แปลกดี แล้วก็เป็น grip tape ของ Incott นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบบ DIY ซึ่งเขาจะให้เป็นชิ้นเล็กๆมา ก็สามารถแปะส่วนที่เราต้องการใช้ เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี มาพูดเรื่องของน้ำหนักกับรูปทรงก่อนเลยครับ เมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์โคลน Vaxee NP01S นะครับ แต่ก็ไม่ได้โคลน 100% นะครับ ซึ่งก็จะมีความเหมือนอาจจะอยู่ที่ประมาณ 95% อะไรประมาณนี้นะครับ มาดูน้ำหนักกันก่อนครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 61 กรัมครับ ก็ถือว่าเบานะครับ ส่วนตัว GHERO Pro เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 64 กรัมครับเปรียบเทียบกับต้นตำรับเลยนะครับ เจ้า NP01S Wireless นะครับ หนักอยู่ที่ประมาณ 69 กรัมครับ นี่ครับ รูปทรงแบบเปรียบเทียบชัดๆนะครับ สังเกตว่า GHERO เนี่ยจะมีความกว้างกว่านะครับ แต่โดยรวมทรงมันพอๆกันเลยนะครับ นี่ดูพื้นที่ด้านล่างนะครับ GHERO จะมีความกว้างกว่าพอสมควร NP01S จะเป็นเมาส์ทรงแคบๆหน่อยนะครับ ผมขอเรียกทรงนี้ว่าเป็นทรงไฮบริดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นเมาส์ทรงมือขวาผสมกับทรงสมมาตร คือด้านล่างเนี่ยเป็นทรงมือขวานะครับ แต่ถ้าดูจุดคลิกนะครับ จุดคลิกจะเป็นจุดคลิกตรงๆ ไม่เอียง อันนี้คือเป็นจุดเด่นของทรงสมมาตร มันเป็นความไฮบริดอ่ะ เป็นความผสมกันนะซึ่งผมบอกเลยผมชอบรูปทรงประมาณนี้มาก feet เมาส์ยังคล้ายๆกันเลยนะครับ นี่ ส่วนด้านท้ายครับ พอๆกันนะครับ อันนี้จะมีความกว้างกว่า ถ้าดูลายเส้นจาก EloShape ครับก็ประมาณนี้เลยครับ สัดส่วนต่างกันประมาณมิล2มิลนะครับ ผมถือว่ามันไม่ต่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความกว้างครับ G Hero จะกว้างกว่าประมาณ 3 มิลนะครับ ส่วนสูง G Hero ก็จะสูงกว่าประมาณ 2 มิลนะครับ คือ NP01S Wireless นะครับจะเป็นเมาส์แบนๆหน่อยนะครับ จะมีความแบนกว่าเยอะเลย มีความแบนแล้วก็มีความแคบกว่า แล้วก็ G Hero จะน้ำหนักเบากว่าเนี่ยครับผมก็เลยไม่ได้บอกว่ามันโคลน 100% นะครับ มันมีความต่างกันนะครับ แต่โดยรวมมันได้รับแรงบันดาลใจมาแน่นอนครับ เพราะว่า NP01S ครับเขาเป็นต้นตำรับของทรงประมาณนี้อยู่แล้วครับ อีกตัวที่อยากเอามาเล่าครับคือ Splum PM1 นะครับ เป็นเมาส์ทรงแปลกๆคล้ายๆกันนะครับ คือจะเป็นทรงมือขวานะครับ แล้วก็เจ้า Splum จะเป็นเมาส์ที่ด้านหน้าต่ำแล้วก็ด้านท้ายโด่งๆหน่อย อันนี้ครับลองดูเรื่องของสัดส่วนก่อนนะครับ ความยาวความสั้นต่างกันประมาณมิลเดียวนะครับ ถ้ามองมุมนี้จะเป็นเมาส์ทรงมือขวาครับ ด้านหน้าเช่นกันนะครับ Splum จุดคลิกจะเอียงนะครับ แต่ถ้าเกิดดูด้านข้างนะครับเมาส์ทรงมือขวาโดยทั่วไปด้านหน้าเขาจะสูงๆครับ แต่เจ้า Splum ด้านหน้าเขาจะต่ำ ถ้าดูจากลายเส้นจาก EloShape ครับก็ประมาณนี้เลยครับ สัดส่วนไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ตัวครับขอไปเปรียบเทียบกับ Viper Mini นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเมาส์ทรงใกล้ๆเคียงกันนะครับ ความยาวเท่ากันเลยครับคือ 119 มิลนะครับ ความสูงก็ต่างกันประมาณมิลเดียวนะครับ ผมคิดว่า Viper Mini หลายคนคงเคยจับแล้วนะครับ ขอบอกเลยว่ามันใกล้เคียงกันแหละนะครับ ทั้งเรื่องของความยาวเรื่องของส่วนสูงนะครับ อีกตัวครับ fantech XD3 ครับ ที่เอามาเปรียบเทียบเพราะว่ามันดูจะเป็นเมาส์แบนๆคล้ายๆกันนะครับ ส่วนด้านหน้าพอๆกันดูจะเป็นเมาส์แคบๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะบานออก ความสูงนี่ต่างกันประมาณมิลเดียวถือว่าไม่ต่างนะครับเมาส์ตัวนี้ครับมันดูจะเป็นเมาส์ทรงกลางๆไปถึงขนาดเล็กนะครับ คนที่มือขนาดใหญ่อาจจะแบบล้นๆหน่อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่มีปัญหานะครับ สามารถปรับตัวได้ เพียงแต่ว่าด้านหน้าเขาจะแคบนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ เวลาวางนิ้วนิ้วก็อาจจะล้นๆหน่อยนะครับ หรือว่าอาจจะแบบเกยตัวเมาส์นิดนึงก็อาจจะต้องหดนิ้วลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องไปปรับตัวกันเอาเองนะครับ แต่รูปทรงมันเป็นเมาส์ขนาดกลางถึงขนาดเล็กนะครับ การจับครับส่วนตัวผมจับแบบ claw grip ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความแบบบานๆออกนะครับ เวลาวางนิ้วไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันสบาย เพราะว่าส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะเหมือนแบบเป็นส่วนที่สามารถรองนิ้วเราได้อะเวลาวางไปก็มันจะเหมือนแบบมีที่รอง ตรงนี้รู้สึกสบายดีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับเขาจะเป็นทรงมือขวาหน่อยๆนะครับ ส่วนบริเวณตรงกลางมันก็จะเว้า เวลาเราวางนิ้วโป้งไปนะครับ นิ้วโป้งเรามันก็จะจิกได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถจับได้อย่างถนัดมาก ตรงนี้ครับเป็นข้อดีเลยแล้วก็ผมชอบอะไรแบบนี้มากนะครับ จุดคลิกมันก็จะเป็นคลิกตรงๆนะครับ มันไม่ได้เอียงแบบเมาส์มือขวานะ แต่ก็ตามภาพเลยนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้มันจะแคบนิดนึงนะ ก็ถ้าเกิดใครนิ้วใหญ่ก็อาจจะตกได้นะครับ ก็ต้องปรับตัวกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมาส์มันไม่ใช่เมาส์ที่ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าพูดถึงเรื่องรูปทรงนะครับ มันก็แล้วแต่คนเนอะแต่ส่วนตัวผมอะผมชอบรูปทรงของ NP01S Wireless มากกว่านะครับ เพราะว่าทรงประมาณเนี้ยมันไม่ควรจะเป็นเมาส์ที่กว้างเท่าไหร่นะครับ มันควรจะเป็นเมาส์ที่ แคบๆดีกว่า พื้นผิวนะครับ ตรงเนี้ยเขาเคลือบมาแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พื้นผิวมันดูจะเป็นพลาสติกบางๆอ่ะผมรู้สึกว่างานประกอบของเมาส์ตัวนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของวัสดุนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเมาส์จีนทั่วไปที่ผมใช้มานะฮะพูดง่ายๆวัสดุมันดูแบบ ถูกไปหน่อย ราคาถูกไปหน่อยนะครับพลาสติกตรงนี้สัมผัสได้ว่ามันบางมากนะครับ แต่ถามว่ามันมีปัญหาในการใช้งานไหมก็ต้องตอบเลยว่าไม่มีนะครับ เพียงแต่ว่าความรู้สึกเราอะผมรู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่ เป็นพลาสติกบางๆนะครับ ส่วนเรื่องงานประกอบอื่นๆครับ บีบไม่มีเสียงนะครับเขย่าไม่มีเสียงครับ ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับ จุดคลิกก็ไม่ค่อยโยกเท่าไหร่ ตรงนี้ถือว่าผ่านนะครับ ตรงนี้ถือว่าโอเค เซนเซอร์นะครับ PixArt 3395 นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 26,000 นะครับ ส่วนโปรแกรมผมหาที่โหลดไม่เจอนะครับ อันนี้ข้ามไป เขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้สามารถรองรับ polling rate ได้ที่ 8,000 ด้วยนะครับ ซึ่งด้านใต้ตัวเมาส์ครับเขาจะมีสวิตช์ตรงนี้เปิดปิด แล้วก็เป็น HZ ก็คือเปลี่ยน polling rate นะครับ ถ้าเกิดเราโยกมาด้านล่างนะครับ จะเป็นการเปลี่ยน polling rate แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ ก็เขาก็จะเซตไว้ค่าโรงงานครับ 125 250 500 1,000 อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างแปลกนะครับ เพราะปกติเขาก็จะไม่ปรับ polling rate กันใต้ตัวเมาส์นะครับ แต่สีส้มคือ 1,000 นะครับ อันนี้จำไว้ feet เมาส์ครับ เป็น feet เมาส์ 3 จุดนะครับ มีความลื่นดี แต่ผมต้องบอกว่าสมดุลตัวเมาส์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือเวลาวางไว้เฉยๆแล้วเราโยกลองโยกอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าตัวเมาส์มันไม่ค่อยแนบไปกับแผ่นรองเมาส์เท่าไหร่นะครับ คือน่าจะเป็นเรื่องของ feet เมาส์ครับ feet เมาส์อาจจะแบบไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ พูดง่ายๆนะครับ แต่ก็ ถือว่าลื่นดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ปรับตัวนิดนึง ตัวนี้นะครับเขาใช้แบตอยู่ที่ 300 มิลลิแอมนะครับ ก็จะใช้ได้ประมาณ 95 ชั่วโมงนะครับ ส่วนเวอร์ชัน Pro จะใช้อยู่ที่ 500 มิลลิแอมก็จะใช้ได้อยู่ที่ 143 ชั่วโมงนะครับ แต่น้ำหนักก็อาจจะเพิ่มมาประมาณ 5 กรัม เขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้สามารถรองรับ polling rate ที่ 4,000 แล้วก็ 8,000 ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องซื้อ dongle แยก ซึ่งผมคิดว่าไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ดีกว่า สวิตช์ครับ ตามข้อมูลที่แปลมานะครับ เขาบอกว่าใช้เป็น transparent blue shell powder dot นะครับ แล้วก็เป็น custom มาด้วย ก็อย่างที่บอกครับ ข้อมูลไม่มีจริง ๆ นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็น Huano นะครับ ฟังเสียงคลิกดีกว่า เป็นสวิตช์ที่ระยะการสั่งงานสั้นนะครับ แล้วก็ใช้แรงไม่เยอะ ใช้แรงไม่เยอะครับ เด้งดีมาก ก็ feeling เมาส์จีนทั่วไปนะครับ ไม่ได้แน่นอะไรเท่าไหร่ scroll wheel ยางนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟ RGB ตรงนี้ Test polling rate กันนิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะปรับที่ 1,000 นะครับ โอเค 1,000 ครับ 1,000 เต็มๆ ขอปรับ polling rate ใต้ตัวมาให้ดูนะครับ อันนี้ผมโยกไปที่ HZ นะครับ แล้วผมกด 1 ทีก็จะเป็นประมาณ 125 เนาะ test ดูว่า 125 ไหม นะครับ 125 นะครับ แล้วก็ผมจะปรับที่ 1,000 อันนี้ 5 250 500 แล้วก็สีส้มคือ 1,000 โอเค 1,000 ประมาณนี้ครับ เขาบอกว่า DPI อยู่ที่ 32,000 นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปจูนไปอะไรหรือเปล่า แต่เซนเซอร์มันคือ PR 3395 แหละครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีซอฟต์แวร์ก็คงจะทดสอบได้นะครับ แต่อันนี้ผมหาโหลดไม่เจอจริงๆนะครับ ความรู้สึกในการใช้งานครับ ก็เอาไปเล่นมาเหมือนเดิมนะครับ ขอบอกเลยว่าเรื่องการส่งสัญญาณไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ ตัวเมาส์ไม่หลอนนะครับ แต่สิ่งที่เจอมานะครับ คือเวลาเราวางไว้เฉยๆอ่ะแล้วตัวเมาส์มันจะมีการประหยัดพลังงานใช่ไหมครับ พอจะกลับมาใช้งานอีกครั้งอ่ะตัวเมาส์มันจะแอบมีความหน่วงๆหน่อยนะครับ สมมุติตัวเมาส์มันวางไว้อยู่นะครับ แล้วมันเข้าโหมดประหยัดพลังงานอยู่ แล้วผมจะมาจับแล้วขยับนะครับ ตัวเมาส์มันจะมีความหน่วงๆมีความกระตุกนิดนึงนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ก็มาเจอกับตัวนี้ครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับ การส่งสัญญาณก็ปกติดีนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์ทำงานได้ดีครับ เซ็นเซอร์ไม่หลอนนะครับ อย่างที่ผมเน้นย้ำทุกคลิปนะครับ เรื่องของรูปทรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเล่นดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราเจอรูปทรงนั้นนะครับ รูปทรงที่เข้ามือกับเรานะครับ มันจะทำให้ผลการเล่นของเราดีขึ้นแน่นอน ผมบอกเลยว่าเจ้า NP01S เนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะครับ รูปทรงประมาณเนี่ยมันทำให้ผมเล่นดีขึ้นนะครับ ผมใช้ตัวเนี่ยยังไงก็ยิงดีแน่นอน อันนี้จากประสบการณ์นะครับ พอมาตัวนี้นะครับ รูปทรงมันก็แอบคล้ายๆกัน แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นดีเท่าของ Vaxee นะครับ Vaxee ทำให้เล่นดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูปทรงคล้ายๆ แต่มันก็ไม่ได้โคลน 100% ถูกไหมครับ ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเมาส์กว้างมั้งนะครับ ผมอาจจะเป็นคนที่ชอบเมาส์เล็กๆแคบๆ ผมใช้ตัวนี้เล่นดีกว่าตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมเจอมานะครับ แล้วก็เอามาเล่าแล้วกัน ถ้าเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้ครับ งานประกอบ Vaxee ดีกว่าประมาณ 2 เท่าเลยอันนี้กล้ายืนยันนะครับ เรื่องของสวิตช์เรื่องของวัสดุอะไรต่างๆ อันนี้ดีกว่าประมาณ 2 เท่าเลย ตัวนี้อาจจะดีไม่เท่านะครับ แต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักที่เบากว่านะครับ ตัวนี้จะเบากว่า Vaxee เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาตัวนี้ก็ถูกกว่าของ Vaxee เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะครับ แล้วก็สีมีให้เลือกหลายสีเหมือนกัน แต่เท่าที่ผมดูก็มันจะหมดนะครับ ราคาอยู่ประมาณพันกลางๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกัน ใครที่ควรจะซื้อเมาส์ตัวนี้ครับ ผมขอแชร์นิดๆแล้วกันนะครับ คือเมาส์ตัวเนี้ยมันเป็นเมาส์ที่ทรงไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ทรงมันจะมีความแปลกๆหน่อย มีความไฮบริด มีความเมาส์ทรงมือขวาผสมกับทรงสมมาตรนะครับ ซึ่งเรื่องรูปทรงเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าใครยังไม่เคยใช้แล้วอยากจะลองก็แนะนำให้ลองนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูปทรงที่ทำให้ผมเล่นดีขึ้นนะ อันนี้ส่วนตัวเลย แต่ผมคิดว่าก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ชอบรูปทรงนี้เหมือนกัน อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ พูดตามตรงครับ เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นเมาส์ก๊อปปี้ตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้มันก๊อปปี้ 100% นะครับ แต่ก็มีความเหมือนอะพูดง่ายๆมีความเหมือนหลายๆอย่างนะครับ เรื่องของการตั้งค่าอะไรต่างๆ มีความเหมือนกัน feed เมาส์ยังคล้ายๆกันเลย แต่ก็มีหลาย ๆ ส่วนนะครับที่มันอาจจะทำให้การใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์นะครับผมก็หาโหลดไม่ได้นะครับ มันก็อาจจะปรับค่าอะไรต่างๆ ไม่ได้ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไปเซตอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เล่น 800 dpi ไปตลอดนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งาน เพียงแต่ว่าถ้าคนที่ชอบตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ โดยรวมนะครับเป็นเมาส์ที่น่าลองนะครับ ถ้าใครกำลังตามหาเมาส์รูปทรงแปลกๆอยู่นะครับ หรือว่าเคยใช้ NP01S มาก่อน แล้วอยากจะได้ตัวที่มันเบามากขึ้น ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่า feeling การเล่นนะครับของ Vaxee NP01S ดีกว่านะครับ ตัวนี้อาจจะเบากว่านะครับ แล้วก็มีความกว้างกว่าหน่อย อันนี้ก็ถือว่าเอามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักแล้วกันนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ